โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันใน map ที่ชื่อ Reborn as Zombie นะครับ map ที่แบบว่าให้เรากินใช่ไหมน่าจะกินซอมบี้แหละคล้ายๆแบบแนวกินนะครับเหมือนงูกินหางคล้ายๆแนวนั้นมีคนเล่นอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบสามคนเดี๋ยวเราลองไปเล่นดูอันนี้คือตัวเราใช่ไหมตัวสีเขียวดูหน้าตา <laughs> เรากินใครได้บ้างเรากินมนุษย์นี้ตัวนี้ได้ไหม อุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ยถ้าเรากินมนุษย์เราจะมีแบบว่าพวกหรือว่าทีมเราใช่ไหม โอเคไหนขอกินอีกตัวหนึ่งอ่าเป็นสี่ตัวแล้วครับอ่ะ ไล่กินพวกมนุษย์พวกนี้ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ พวกเราเยอะพวกเราเยอะ กินรั้วได้ไหมกินรั้วไม่ได้อันนี้คือพวกเราใช่ไหมเนี่ย หัวหน้าแก๊งครับ เราเป็นหัวหน้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราเป็นหัวหน้าแก๊งเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยเราโดนกินเราโดนกิน อุ้ยไอที่หนึ่งไล่เรามาเฮ้ยทำไมวงมันกว้างแล้วทำไมมันยังกินเราได้เนี่ย ไม่ไม่นะเพื่อนเฮ้ยมีเกราะป้องกันตรงนี้อยู่ โอเคเรามีเกราะป้องกันแล้วครับ กินไอตัวนี้ <laughs> โอเค อือฮึ อ่ะขอกินขอกินก่อนไปไปมามาเหลือยี่สิบกว่า ไม่ อ่ะขอกินเพื่อนโอเคกินเพื่อนได้แล้วครับตรงนี้มีกด speed อยู่แม่เราก็วิ่งธรรมดา โอเคกินกินกินให้หมด <laughs> ร้อยก่อนสองร้อยกว่าอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบเจ็ดเองมันกินได้แต่มนุษย์พวกนี้ใช่ไหมไอ้ตึกพวกนี้กินไม่ได้ น่าจะใช่น่าจะอย่างนั้นห่างสองร้อยมาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว อุ้ยอุ้ยเราโดนกินโอ้ยรถเยอะมาก โอ้โห รถโคตรเยอะจากเจ็ดร้อยเหลือสองร้อยตรงนี้โคตรเยอะตรงนี้โคตรเยอะขอกินหน่อยเฮ้ยตรงนี้สองร้อยงำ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  <laughs> โอเคขอบใจมากที่หนึ่งหนึ่งพันเลยอ่ะโอเคมีคนไล่กินเพื่อนอยู่ตรงนี้หกสิบห้าขอกิน ขอกินอีกสิบหกกับกับต่อต่อทีละเล็กต่อทีละเล็กต่อทีละน้อย โอเคปล่อยไปก่อนครับ เราขึ้นมาเป็นห้าร้อยแล้วเฮ้ยตรงนี้เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดขอกินหน่อยได้ไหม เปิด speed อืมอืมอืมตอดตอด <laughs> ตอดทีละเล็กทีละน้อย โอเคขอบใจมากไปแล้วครับหนึ่งร้อย เราไปกินหนึ่งร้อยดีกว่า ถ้าเกาะนายหมดนายตายแน่นอนเพื่อน โอเคเฮ้ยเราไปที่หนึ่งแล้ว เพื่อนออกไปเหรอ เฮ้ยเราไปที่หนึ่งเราขึ้นไปที่หนึ่งเลยครับ โอเคมันต้องแบบนี้สิ เราไปที่หนึ่งเรากินได้ทุกคนแล้วครับอุ้ยตัวนี้สองร้อยตัวนี้สองร้อย ขอกินหน่อยเพื่อนสองร้อยใช่ไหมเปิด speed เอาตัวนี้มาทำไมตัวนี้มาทำไม <laughs> เหลือสามสิบกว่า ไม่มี speed อะวิ่งได้เจ้าสองร้อยไม่ได้สองร้อยอยู่ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเราไปหาสองร้อย นี่ไงมันขึ้นสามร้อยแล้วครับ เอา speed มาหน่อย ขอกินหน่อยอืมตอดครับตอด <laughs> ตอดทีละเล็กทีละน้อยเหลือสามสิบกว่าสิบกว่าตายแล้วครับเหลือหกกว่าปล่อยปล่อยไปปล่อยไป <laughs> speed ก็ช่วยได้แค่นั้นละเพื่อน ขอกิน อืม รอเกาะนายหมด เรียบร้อย มีใครโยนระเบิดบอมมาดีนะว่าเรารีตัวเราลองสุ่มอันนี้สักตัวห้าสิบ อุ้ย ใครโยนระเบิดปรมาณู เราได้ตัวสีม่วงมาเอ้ยตัวสีชมพูสิระดับ epic อันนี้ใช่ไหม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราพยายามจะขึ้นไปที่หนึ่งก่อน อืม โอเคเรามีเจ็ดแล้วครับมีแปด ที่หนึ่งมีแค่สิบกว่าเองโอเคเราขึ้นไปที่หนึ่งละเรามีสามสิบ อยู่ในคนกลุ่มหมู่มากนี่ กินเพื่อนก่อนโอเคกินเพื่อน ไอเวนอมอยู่ตรงไหน เวนอมอยู่ตรงไหน เราต้องกินเวนอมครับเพราะว่าเวนอมตามเรามาติดๆเลยวิ่งวิ่งตามวิ่งตามไปไหนเพื่อนจะไปไหนอ่าโอเค เออนี่ไงเวนอมว่าไงเพื่อน เวนอมเพื่อน อืมมีแปดสิบใช่ไหมมีแปดสิบเกณฑ์ละเมิงเกณฑ์ละอ่ะลดลด สวยเรามียี่สิบกว่าเอ้ยไม่ใช่เรามีสองร้อยกว่า อืมไปกินคนอื่นทำไมอ่ะไปกินคนอื่นทำไมอ่ะ อืมกินหน่อยกินหน่อยสวย อืมกินอีกตัวเราเป็นที่หนึ่งครับ ทีนี้ที่หนึ่งสามร้อย <laughs> กินหมดครับกินหมดครับกินทุกตัวครับแบบนี้ สวยว้ายไอเวนอมหนึ่งพันได้ไงวะเนี่ยเออไม่นะ ไม่มันจะมากินเรา ไม่เป็นไรที่หนึ่งหนึ่งพันเรายังตามทันครับเราต้องกินเพื่อน โอเคแล้วก็ไล่กินไอ้พวกนี้ ให้มันเยอะๆยังไงวิ่งมาแล้วครับมันมาแล้วมันมาแล้ว <laughs> มันมาแล้วมันจะมันจะกินเราแล้ว หนึ่งพันใช่ไหม ไปแล้วครับไปแล้วครับ หนึ่งพันก็หนึ่งพันมันจะทิ้งระเบิดอีกไหม จะทิ้งระเบิดอีกนะเว้ยเพื่อน ขอลอง ขอลองเพื่อนจะทิ้งระเบิดที่หนึ่งวิ่งตามเราเว้ยที่หนึ่งวิ่งตามเราแล้วมีเจ็ดร้อยไม่รู้เป้าหมายเลย <laughs> รู้เป้าหมายเลยที่หนึ่งวิ่งตามเรา โอเคเราต้องพยายามเก็บเกาะเก็บ speed นะครับ ให้เก็บเกาะก่อนเก็บ speed โอเคเก็บ speed มาได้ speed ตรงนี้อีกอัน กินเพื่อน โอเคต่อต่อกินเพื่อนเราพยายามอย่าอยู่ใกล้ถ้าเราอยู่ใกล้ขอบขอบวงแล้วก็โดนกินได้ เฮ้ยตรงนี้เก้าสิบเก้าเลย อืมขอกินหน่อย อุ้ยซอยซอยจุซอยจุอ่าโอเค อร่อยมาก อุ้ยตัวนี้เพื่อนหนึ่งร้อยเลย ไปไหนเพื่อนไปไหน วิ่งตามวิ่งตามเพื่อนครับวิ่งตามเพื่อน speed อยู่ข้างหน้า โอเค กลับไปหาเพื่อนคนนั้น speed อยู่ข้างหน้า อืม ไปไหนเพื่อน ขอกินหน่อย ซอยโจ อืม ตามไปไหน เออสิบกว่าเราก็เอา โอเค เพื่อนที่หนึ่งซื้อ วี ไอ พี หรือเปล่า มันซื้อ วี ไอ พี ว่ะ โอ้ว้าว <laughs> มันขึ้นเป็นพันสี่แล้วอ่ะ หูพันห้าแล้วเร็วจัด โอ้ย พันหกเราจะตามทันไหมเนี่ย กูจะกิน วี ไอ พี ไปก่อน ไม่เติม วี ไอ พี เว้ย มันสองพันแล้วครับ เราพันสอง <laughs> ห่างกันมาก มันออกมาไล่แล้วครับ มันออกมาไล่แล้ว สองพัน มันออกมาไล่ประชากรบนโลกแล้ว มีเกาะใช่ไหม เกาะก็ช่วยน้องไม่ได้หรอกนะ อือฮึ เกาะนานยังวะ โอเค ต่อได้เล็กน้อย ที่หนึ่งมา ว้าย มาที่หนึ่งมา อ้ายเราโดนกิน โอ้ พันกว่าเหลือสี่ร้อยไม่นะเพื่อนไม่ ที่หนึ่งมันกินเราที่หนึ่งวิ่งไล่ตามเรา มาสิเพื่อนวิ่งตามทันหรือเปล่ามาสิมาสิเฮ้ยมันจะไปเก็บตรงนั้นจะไปเก็บตรงนั้น กูเก็บก่อน <laughs> กูเก็บก่อนเฮ้ยเพื่อนมาสิมาสิมาเร็วเร็วอุ้ยอุ้ยเราโดนกินเราโดนกิน เออตรงนี้เรามี speed เฮ้ยมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วเฮ้ยโดนต่อย <laughs> โดนกินไปหูเจ็ดร้อยจะสามร้อยอู้อู้อู้อุ้ยอู้วงวงมันโคตรกว้างเราโดนแชมป์กินครับจากพันกว่าเหลือสองร้อยกว่า ก็ <laughs> ไม่น่าจะตามทันในโซน วี ไอ พี นะครับบวกทีละหนึ่งร้อย ไอตัวเล็กๆพวกนี้บวกทีละหนึ่ง เราไม่น่าจะตามทันก็จะประมาณนี้ก่อนละกันสำหรับซอมบี้นะครับ ก็หากใครที่ชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ